สวัสดีครับวันนี้เรามาครับเหี้ยอะไรวะ ไม่ใช่หรอกเหี้ยไม่เหี้ยนะเอาไปเหี้ยไอ้สาระที่ไม่หายโอเคครับสวัสดีครับวันนี้เรามากินข้าวหุงข้าวตอนนี้เวลากี่โมงวะดูนาฬิกา ตี 4กว่าครับวันนี้ตั้งกล้องแป๊บนึงโอเคเรามากินข้าวหุงข้าวนี่หุงข้าวครับเราข้าวพอประมาณไม่ต้องเยอะเราหุงข้าวกินครับเสียใจ เราก็จะเช็ดผ้านะครับหุงข้าววันนี้นะครับเราจะเช็ดผ้านี่วันนี้ผมมาถ่ายคนเดียวครับถือกล้องถ่ายเลยไอ้แม็กนอนครับตอนนี้ตอนตี 4ตี 4 ครึ่งข้าวกินครับหุงข้าวบ้าง ระหว่างที่เรารอข้าวสุกนะครับเรามาล้างจานกันเลย ก็ เราเปิดเพลงชิวๆวันนี้ครับตี 4กว่าๆแล้วนี่ เขียดเอ้ยอยู่ในกล้องอีกช้อนกูเหี้ยเอาหลังก็ได้วะ พอได้นะ ล้างจานเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าข้าวยังไม่สุกเลยข้าวที่หายกูรอข้าวมันดีนะเราไปเล่นเกมดีกว่าเพราะว่าโอ เคผมกำลัง โอ้ รอข้าวดีกว่าเฮ้ยโอเคครับวันนี้เรามาแล้วข้าวสุกแล้วเฮียกูจะได้แดกข้าวแล้วข้าวสุกแล้วครับเราจะมาทำการแดกข้าวรอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับโอเคเราจะทำการกินข้าวนะครับวันนี้ เดี๋ยวฮอทดอกแล้วก็ นี่ไข่จ๊อก อันนี้เล็กไปครับทำมันเล็กไป นี่แบบยอด มาให้เราระหว่างรอโอเคครับวันนี้เราจะมากินฮอทดอกนะครับเดี๋ยววันนี้เรากำลังรอฮอทดอกสุกนะครับใจเย็น ผมว่าผมจะอาบน้ำรออยู่อาบน้ำก่อนร้อนแล้วเนี่ยผมอาบน้ำแป๊บนึงโอเคผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับไปเรามากินข้าวกันเสร็จแล้วโอ้ยร้อนที่หายเลย โอ้ยร้อน เราจะมากินซอสอะไรดีวะโอเคดีกว่า โอเคครับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกินข้าวนะครับโอ้น่ากินมากครับ โอเคครับประมาณแค่จบนี้นะครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย